เอาที่บังๆไว้นำ
มีแต่สามวง
สามใบบ่แม่นสามวงโอ้ย
สามไฟ
ก็บ่ถือ
ยาวสิ
มีอยู่7 วง
เปลืองเงินบ่มันง่ายเด้
มันบ่เปลืองดอก
ร้อยได้ตั้งบ่เหมือนได้ตั้งไหมโอ้
สิตั้งอยู่ ตั้งก็สิได้ตั้งวงหนึ่งสอง
เป็นลงน้ำแต่เข้า ลงไป
ออกไปข้างนอก
ยิงสะดวกว่า
ว่าสิเอาขึ้นมาอยู่ ตัดภาพมาวันนี้มาเอาปูนเนาะปูนบ่พอพี่น้องเลย เอากล้ามอีกทีนึง เอาขึ้นวงกบเรียบร้อย นะพี่น้อง กำลังแก่วงกบปกตูปองเยี่ยมเนาะ มาให้สร้างเพิ่นโทรนำแต่เช้าๆเพิ่นแหละ หากันมาแต่เวียก โอ้โอ้ค่อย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  เอาไปไปข้างหน้าเหรอ มึงเหยียบไม่เด้อ พอบ่ แล้วแต่ โอ้แดด
อ่อนลิ แดดแดดแดด
บ่ค่อยพี่บ่ คือค่อยทั้งเจนี่
ร้อยให้สร้างก่อน โอ้
เอ็มด้วยกันจนย่ายิน
อ่อนแดดแล้วท่าน
ค่อยทำไม ค่อยทำไม
เฮาว่าค่อยพี่เลย
ไปไหน
พี่พักกระตูทางเข้าพี่
น้ำจับน้ำเที่ยงนะกบเนาะ
ไม่มันแตกเนาะ
เชื่อเชื่อ
ฮะ
ลงมาตรงนี้
จานเพียงทำกัน
ใช่ข้าไหมมันพอเบิ่งข้าไหมมันจะคือต่ำไหน
บ่ทางนี้อยากจูงแบบลงมาบนเจนี่มันอยาก
ไม่มันบ่ได้นั่นเราตัวนี้มัน
ค่อยนะ
มีหัวมันกบหัวมันจะคือ
เบิ่งหัวมันกบนี่ทำจัก
แล้วถอดคานพุ่น ถอดอันตัวไม้แบบออกมานั่นน่ะ
เอาช่างเรียบร้อย
โอ้ ขอบใจหลายเด้อ
ว่ายาเย็นได้ปะจัก
เอาทางนี้ แป๊บซี่ ใช้ผู้หนึ่งได้สะฟัง
ไปซื้อเลขบ่ซื้อเลขบ่
ไปเพิ่น
ใจหลายขอบใจหลาย
ทรายเขายังบ่มาสิได้ยกเลิกเจ้าใหม่ละ3 มื้อละ
เนาะ
เบิดเลยนะ
มันแม่นบ่สิเอามาให้นี่นะ
ก่อนมาสิเบิดเลย
พี่น้องเอ้ยเนาะ
สามมื้อสี่มื้อแล้วยังบ่นั่นอยู่เนาะ
คือสั่งเงิน คือไปสั่งหมูใหม่แล้วเหรอ
ตรงเงื้อเบิ่งในเสือเนาะเสือเพิ่นแถมเพราะว่าบ่มีเบอร์เพิ่น <coughs> บ่มีเบอร์ทรายหั้นนะ
คำยกเลิกก็โทรบอกแล้วเด้
แม่นเขาสิได้โทรบอกเขาสิเอาเจ้าใหม่เข้ามา
เฮ้ยเขาเอามาแล้วมันหลายมื้อเลยเนาะ
บ่โทรบอกเอาว่าอาจ ยกเลิกไอ้เด้อสิดอกยันว่าเขาเข้ามารอบแรงหั่นนะ โทรบอกเขาเอาเจ้าใหม่เลย
เพราะว่า3 มื้อแล้วเขาสั่งยังบ่เห็นเพิ่นมาหั้นนะ
ใช่น่ะสิมันบ่ได้ฮอด3 มื้อแล้วสั่ง
สั่งปุ๊บก็มาปั๊บแล้วได้
เช้า
แต่
บ่
มาปั๊บเลย
แม่นแต่เก่าสั่งมื้อเช้ามื้อแลงก็มาส่งตอนเย็นมาส่งแต่เก่า บ่ได้ฮอด2-3 มื้อ
มันกบก็มีแต่สามใบเบิดเนาะ
น้ำเป็นน้ำตาข่อยอ้อ
สามใบเบิด
สั่งนักง่ายแท้
บ่นักดอกถามคนเด้
แต่แท้
แดดแดด
ฮ้อนไหม
เออ
กินข้าวเที่ยงแล้วบ่
กินแล้ว
กินเรียบร้อยดิ
เรียบร้อยแล้วเนาะ
กินข้าวกับมะม่วง
<laughs>
เอาลงเอาเข้าไว้ในด้วยวะ
ไปใช้ไปใช้ช่าง
มาถึงไว้ห้องตอนนั้นเลย
ไว้แถวนี้ก็ได้เนาะแถวนี้เนาะ
บ่ไปห้องกลางพุ่น
โอ้งาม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 
งามงามงาม
เออเป็นแฟนคักคณะบ่ต้องเป็นห่วงดอก ยังว่าจากเน้นทั้งแฟนยังว่า
ได้อยู่จำนี่แล้วยังกี่โบกยังขี่นั่น
เออ
ได้อยู่ขี่
โอ้เขาแป้นคือน่ะเขา
จังว่าคอยซักไปนำแหละ
คำว่าป้าเขาหาเนี่ยติ่งมันนี่มันกระโบนั่นเนาะเฮน่ะ
เป็ดกะถ้าเขาเฮ็ดยากเขาเต็งเงินให้ให้เด้อ
ปัดตัววงกบนี่บ่ได้ได้ขับวงกบน่ะต้องหาตัว
เขาไปเต็งเนาะ
เห็นบ่นี่ขึ้นหัวไปสิเห็นบ่นี่
นั่นดูได้น่ะ
โอ้ต้องเอาละเอียดเลยเนาะ
ถ้ามัน
เออจังได้ต้องคักๆกันแล้ว
เอ็นมันเด้งเนาะ
โอ
มันบ่มีบางแยงบ่ได้
้
บ้านนี้หันเฮามัน
เอาตัวเทิงนั่นแป้นงามอยู่ตัวเทิงน่ะ
บ้านนี้หันคันทาว่ามัน ชวดมันเด้งแหละคันทามันบิดวงกบแล้วมันจะแก้ยากได้เฮาสาบยากนะ
มันเอาเข้าใจเข้าใจละ
เออจังว่าจะ อยากเล่งทั้งตัวนี้แหละมันขึ้นหัววงกบหมดได้บัดนี้แต่ข้าลุมนี่บ่ว่าหาปานใด
แม่น โอ้
เห็นบ่เฮาตั้งแต่หัวมันของบนเฮาสาบเด้
แม่น
เออขึ้นไปสิแล้วจงไว้ไปสาบอีกเนาะทาง
พอมันเราสมมุติว่ามันเร่งออกมาแล้วมัน
แม่ เออมันแก้ยาก
แก้ยากมันลื่นของมัน
มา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 
มามาเฮ้ยมาเอาทางนี้ก่อน พี่พี่มาหามน้ำเพิ่นพี่
เด้อมาห้องนี่เด้อ
มาผู้เดียวผู้เดียวบ่ได้ตัวนี้
หามไหนหามหามหาม
หลุดมือกันหลุดมือกันต่อยเราได้
นัก
เออขึ้นไปพวกนี้แหละ
แต่ละวีกี่มันยังแตกรถหั่นน่ะ
ได้เนาะ
มาห้องกลางสิ
อ้าวโดดเนาะมันเลยมีเข้าเลยว่ะ
งามบ่เขาว่ามันแตกได้ไม่แดงนะ
ของเขานี่
มันแตกมันนั่นนะ ไม่บ่ร้อยไม่แดง
สำนี้แด้จะเอาสำไร
ตัวนี้แหละ
เออเนี่ยเอาที่บังๆไว้นำ
นี่แหละสามวงเนาะ
อ่า
สามใบบ่แม่นสามวงโอ้ย
สามไฟ
ก็บ่ถือ
มันยาวสิเกิด
อ่ามีอยู่เจ็ดวง
เปลืองเงินบ่มันง่ายเด้
มันบ่เปลืองดอก มีแต่มันแจ้งเท่านั้น
มันแจ้งแต่ว่า
เอาแล้วก็นะ
ของเฮาก็ยังสามใบสามปอกเนาะ
เอาแว่นบ่
ฮะ
เอาแว่นมาฉันบ่นะ
เออ เอากระจกเอา
บ่เอาอันบานไม้ดิ
มันบ่มีไม้นี่แหละ
มันเลยเพิ่นก็ตัดใส่เองเนาะ
เออ
เรียบร้อยได้ตั้งบ่มือได้ตั้งไหมโอ้
สิตั้งอยู่
ตั้ง
ตั้งก็สิได้ตั้งวงหนึ่งสองวงนี่แหละ
เพิ่นลงน้ำแต่เช้า อึ๊บ ลงไปน้ำวงกบ
ออกไปข้างนอก
ได้ยินสะดวกว่า
ลง
ว่าสิเอา
แล้วถ้า
แก้มา
ขึ้นมาอยู่
นั่นเลย
เช้านี่บัดลุกเพิ่นเอา
คือว่ามาไหม
เฮ้ยเนี่ยว่ะ
รถไป
บอกกับทวารเหมือนคือว่า
ตื่นมาบัดลุงเอารถไปแก้ขี้ดินเด้
ผู้เห็นนั่น
เออ
ผู้เห็นไปช่วงมึงพบว่ามันไปแล้วว่าแต่แล้วไปเมื่อเทข้ามตอนนั้นเมียนครับพอตอนนั้น เทตอนนี้เมียนว่ะ
เดี๋ยวเรามา
เทละ
เข้ามาจะไปวะ
เทละตู้ใหญ่เลยเออเขาออกสบายแล้ว
ไปแล้วมันน่ะ แต่ก็เมื่อเทตอนนั้นเมียนว่ะ แต่กูยังบ่ทันมาคำอยู่คำก่อน เทนี่เมียนแล้วก็
เลิกติ
เลิกเนาะ
เลิกแล้ว
เออ
มีแนวนั่นนี่เด้
แล้วตั้งตัวนี้แล้วบ่ตัวกลางนี้แล้วบ่
เออ
ตัวกลาง
มันวงเท่าไหร่
อันนี้นะ
มันวงมันนี่เบิดนี่
เขาเฮ็ดแสนปลาย
แค่เห็นเนี่ย
บ่ไม่
ฮะ
บ่ไม่เฮ็ด
ไม่ได้นะ
ไม่ครับแม่น
อันนี้ได้
แม่นไม่ครับไม่เฮาเบิดเด้
เอามันสั่งเฮ็ดเป็น
ไม่เฮาตะปูเฮา
เอ้า นี่แต่มันได้เห็ดอย่างนั้นน่ะ
แม่น
บ้านนี่ยังเขาอยู่นี่หรอวะ
ไม่เครื่องมือ
แม่น
เออ
มันก็ได้เบิด
มันเบิดน้อยเนาะ
ได้หมดไหม
ไม่เฮาตะบอกตะปูอิหยังของเฮาเบิดนะ
เครื่องมือเหรอได้
ตะ เพื่ออะไรใครย่อยยังบ่เบิดอยู่
ยังสี่ยังสาม
ยังสามบัดนี้
ไม่นี่ก็ไม่ตัวเองบ่นะ
แม่น ไม่เฮา ก็ผมพ่อก็ซื้อว่าง่ายๆกะ
เออ
จ้างค่ากับเบิดล้านปลาย ไปที่ผมบอก
นั่นก็
ตั้งขึ้นก็บ่ได้ท่วมหัวเลยแหละที่
จ้างนี่อีกนะ ไปว่ามาสิ
เอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสิหรอ
ดูบ่
เออ
อืม หวยบ่ถือกับบ่ยอมนึงเด้
โอเค
งามมีดอกเนาะมึงเนี่ย
งามบ่
งาม
งาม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 
คันเอาก็ กระจกมาใส่นี่สิงาม
เอาขึ้นตั้งเทิงท่าแล้วนี่ ผู้เตี้ยนี่ง้อยตั้งขึ้นไปปลดก่อนนะเห็นบ่
สิว่าแต่ผู้เตี้ยยังผู้สูงก็สิคือกันนั่นแหละ
โอเค
เพราะคำคือแต่ว่านั่นตะกี้มัน นั่นเขามีเก่า
ตัดภาพมาวันนี้มาเอาปูนเนาะปูนบ่พอพี่น้องเลย ปูนเขียว คอนกลุ่มๆ
สามเนาะไปสาม
คันเฮาบ่เฮ็ดทางนอนเอาไปบ่
นี่แหละ เงาอยู่
เด้ห้องดุมมีเด้จ้ะ แค่บนเดียวลายกันนักบนเดียวได้เฮ้ย
ได้อยู่เนาะ
มันหักบนเดียวหึ่มนู่นเด้ อือแต่ว่าผู้เคยกับผู้บ่เคยเนาะผู้บ่เคยโดนย่อบ่ได้อึบอึบ <laughs> บัดนั้นเราเคยย่อโดนย่อขึ้นมาซิวๆ
กลัวได้เรากล้ามกลัวข่อย
เพิ่นย่อมาบัดหลายเสียงเพิ่นอึบอึบอยู่เลย
เป็น
<laughs> อ่อนเขาอ่อนเขาบ่
เก้าศอก ตัดคลิปครับ แล้วก็เอาเล็ก
เอ้ยเพื่อนนั่นก็เราก็เอามาอีกแหละ
เอาเล็ก10เล็ก10เอา20เซน เล็ก10เอา20
อยู่เท่าอยู่ใกล้เนาะ
อยู่ใกล้เออแม่ ปูนเล็ก อยู่ใกล้
แก่เมื่อเราเป็นหยังแกน่ะ
หืม
แก่เล็กอยู่เมื่อ
หักหักนะ
ได้ได้กะ
เดี๋ยวเนาะ
พอแล้วบ่ฮะ
จังว่า
เช้าเส้นบ่นี่น่ะ
และโอเค2 2 4 6 8 10 12 14 15เซน เลข5เซน 2 4 5โอเค ถ้ามันบ่พอก็ มาเอาอีกหรือว่าถ้ามันเหลือก็มาคืนได้บ่นี่ ได้ สบายสบายอยู่ใกล้ๆ อึ๊บ กล้อง
น้อยๆก็นักเนาะบ่ได้กะ เออ เท่าไหร่บัดนี้
ร้อย เป็นเงินเท่าไหร่บัด เล็กเส้นเท่าไหร่ตามที่บอก 6 แสน 6คูณ 77บ่
10เซนก็300,000 20เซนก็300,000
นี่ล้านปลายเนาะ ล้านสอง
1,293,000 1,290,000นะ
1,290,000เซ็นไว้ก่อนบาทนี้
มีแต่ติดไว้เห็นแหล้ว <laughs>
เซ็นไว้ก่อน ว่าตอนแรงเนาะ
แม่นแม่น
ตอนแรงจะขึ้นมาให้เพื่อนพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ถือเงินมา
แม่น
คำแม่นบ่แรงกับผู้ใดมื้ออื่น
แม่นแม่นแรง
บ่แม่นมื้ออื่นกับมื้อฮื้อ
เอ้าหลายมื้อแท้
<laughs> เอา
เพิ่นบ่ให้เซ็นนี่นะ
สามหาเงินได้เด้ <laughs> เอาไปแก้มาให้เพิ่นบัดนี้
ไป
เลยเจ้าก็ถอยก้อนดีก่อนจังน้อย อ่า เอากล้ามอีกเทื่อนึง เอาขึ้นวงกบเรียบร้อย
เออฟัง อืม ถือว่า
สูงพรึกอีหลอเนาะ ฟ้าตะ
ไม่แม่30เนาะ
เม็ดเศร้าถ้าว่าเอาเม็ดเศร้าทำของกันพอดีงาม
สูงบ่
สุดชัวร์เลย
เอาอยู่ออกนอกอีกดูหน่อยหนึ่ง
ผู้ดีงามผู้ดีงาม
เออพอ ตอกรักดูไปสิตอกรักแบบ
มันก็เข้ากันอยู่กับเฮือนมันห้องกว้าง
เออ ได้แล้วท่านนี้แล้วครับ
ไม่ว่า
เออ
อุ้ยโหว่านะ
ผู้ดีงาม
เออตอกเลยตอกไว้ก่อน
ระวังเราก่อนเฮาก็เอาก่อนอยู่ระวังกลางเอานะมันยังไง
เออ
เนาะ
ตอกไว้ไม่ต้องรัก
ลงตรงกลางนี่นะ
เดี๋ยวเอาดึงเข้าในอีกก่อนเอาใหม่ดึงเข้าในบดเฮ้ยตัวนั้นบด
อ๋อ
ให้เข้าในบดก่อน
รู้จะได้นี่ตัวนี้
ไปอีกก่อน อีกดึงเข้าใน พอไป
ยังไง บ่ได้หาว่าหลายคนเนาะคำเป็นนักกันล่ำคนนี่ก็ไล่
ได้
อ๋อก็ดี
เอ็ดพุทธวังหันแห่งครั้งแรกคนเดียวเนาะ เอ้ข้าหลุมข้าเทิง
ไปมาขึ้นคะมาขึ้นมึงก็ไปค่ะ
เอา
มาขึ้นมึงก็มา
อีกไว้ บัดขึ้นกอก็เอาดินบล็อกขึ้นไปก่อน
เออ
มาเทข้านก็
เมื่อไรเห็นกันมากันแล้วก็เดียวแล้วกัน ตักปูนคนที่ลอกมาแล้วกัน ถ้าขึ้นก็แบบ
เทข้านก็เอาไม้แป้นไปอิงไว้มัดเล็กมันยังแล้วเด้อ
สูงตึงลึงวันนี้ป้าตะ
กันว่าสูงแท้ยังยืดต่อกูยังบ่อยากนั่นบ่อยากถึง ว่า
โอ้บ่ได้ก็ขึ้นที่พี่ไหนพี่ตอนนี้เพิ่นได้หยังตลกกะโลมันก็ตกอยู่ประมาณนี้
โอ้บ่แล้วนี่ขึ้น โอ้กันจะผู้บ่คิด
งามคือว่านะคำใช้เว้นนะคือว่านะ
ธรรมดาเฮาก็ยื้อบอสป๊อกก็ได้อยู่
ได้
คอย
ได้นะ
ดี
ผู้บ่คิดไล่หันบ่ได้ขึ้น
งามมาคำใช้เว้น
เนาะเขาก็
ได้
นะว่า
หานั่นแหละ
ช่องเว้นนะ
ฮะ
มันขึ้นว่าพี่เลยกันเขาไปลกกลางกันเขาก็หาตั้งให้ตั้งกันเพราะว่าเขาจะมาโต๊ะปูนมา
โอ้ยบ่ปัญหาดอก
โอ้ได้
ปัดให้กัน
มัน
นี่มันสิ
โอเคอยู่
นั่นยากๆเลย
มันบ่ปัญหาดอกอะเฮาเปิดปิดนะ
จังว่าอันผู้เฮ็ดอันคันผู้บ่คิดไล่หันบางทีก็ตามลุมได้บัดนี้
แม่น
บ่เข้ากันได้
แม่นแม่นแม่น
สิบอกให้เด้อ
ไม่กันมาสิเป็นนา
งาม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 
คักแล้วคักแล้ว
สิเนื้อไปสิหัน
เอาตัวนี้นำไป
คือมาหาเล็กไปแล้วพอเลย
นั่นน่ะ
เอาแบบนี้ได้
หืม
เล็กเป็นคอเลยครับมันก็
มาแต่ท่านได้ แต่ท่าน
นี่ผู้ว่าอันที่อันมาแบกไปหั่น
มีแต่คนมาลักอยู่
หมดแล้วคู่มือนี่
ล้อว่าไม่ ไปไป
โอ้ช่างว่าเนาะย่อเด็กก็แม่นย่อแนวอื่น
เอาแล้ว
เอาก่อน
เอามา
เข้ามาพี่
มาพี่ว่าคุย
เข้าในก็ได้เข้าในก็ได้
เอาเข้าในเลยเอาเข้าในเลยมัน
เอายาวไปตามมันเลย แต่เด็กหน่อยเตะส่วนนั้นขนาด
แม่นแม่น
เลยไปเลยไป โอเค
นี่แหละมาเลย
อาม่าก็เอามาบ่แม่นแม่กะลีก็อยู่ได้
เอาไม่กะลีจากนั้น
อืม
ตามมันได้น่ะ
ตามสภาพมันสิ
ตามสภาพมันบ่ ว่าแล้ว
กินมาได้บาด
ตัวตะกร้าเอาผู้สาวมานอนนำกับบ่เฮงแล้ว
มันมาแบบไหนกัน
อ๋อเด็กน้อยก็บ่ได้มัน
ปูนแล้วกัน เบิดยังเหลือเก้าศอก
สิบ่ได้บ่
บ่ให้เอามาดอกแค่เฮือนเนาะ หาได้ไปบนอื่นพุ่นเด้
นั่นนั่นน่ะมือเลยช้อนเดือ
ได้ลูกชายสบายกว่ามื้อนี้
ตะปูให้ไหนเฮ้ย
ยกเลยเฮ้ย
ไม่ก็ได้
ลงลุมชั้นลุม เนาะ
ไม่ก็ได้ตะปูก็ได้ แปด
อึ๊บ
ก่อน
กูชุดก็ได้มาส่งอะไร ก็มันมือจะหนึ่งได้ ฮ้อนอันนี้จังหวัด
นี่ละ
แต่ก็ยื่นนั้น อันนั้นเขาเดียวนั่นก็เสือจะผิว แต่บ่มีฮ้อน